อ่าสวัสดีครับพอลลี่คร
สวัสดี
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะมือตามต่อสลับตำเล่าพอลลี่เนาะนะครับพอลลี่ว่าสองงวดรุดนะงวดที่สามที่เขาเขาอีหลีเนาะพอลลี่เนาะ
ครับครับ
อ่านะครับมาเบิ่งผลงานว่าเพิ่นแม่นอีหลีบ่คือพอลลี่ว่าไว้บ่ว่าเขาว่านะครับอืมของงวดมาหันแล้วพอลลี่
ของงวดที่ผ่านมาว่าไง
อ่ะช่วยเพิ่นเบิ่งไม่ตุ้ยเขาตัวได้แล้วไม่ตุ้ย
เข้าหกสอง
หกสองนะ
เข้าหกสอง
มันมีผลงานยึดด้านล่าง
นี่นะครับนี่วะนะครับหกสองนะครับเนี่ยเลขออกสามเจ็ดหกสองสามสี่เนาะ
ค่ะ
ขาดแต่สี่เนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
ขาดสี่เนี่ยไว้เดี๋ยวสี่ตัวแล้วเขาพอดีอันมันไปเข้าชุดรางนะว่าล่ะมันเลยมาเป็นสามตัวเนาะ
แม่นครับ ครับครับ
ให้มันมีสี่เนี่ยมันจะได้เข้าหกตัวเลยนะครับ อืมตามนี้เนาะพอดีเนาะ
อ๋อมัน
ครับ
อ่าลงนะครับก็มี FC เพิ่นทักมาให้ดอกว่าโอ้ยบ่เขามันรู้ไปหกตัวเองแล้วว่า
ติ
<laughs> มีมาสุดตัวกันเอามันง่ายไปเขาเห็นบ้านแล้วเนาะพอดีเนาะ
ครับ
เอาลองเห็นเบิ่งได้อพี่น้องลอง
แต่ปานนั้นมันก็ยังอันนั้นอยู่ดอกมันยัง
เอาสินะครับ
มีห่างสองมื้ออยู่
เอาสินะครับไอพี่น้องว่าพอลี่เห็นไงพี่น้องลองเขียนเลขหกตัวมาเออลองจับเวียงมันถือว่า
ครับครับ
เนาะลองพิสูจน์ได้เด้อ
โอ้เขาว่า
ส่วนมากหกตัวนี่มันก็มีที่มาเดะมีที่มาว่าข้างบนนี่ มันสิบ่มาเป็นข้างล่างนอกจากสิเป็นลายสะแยงตัว V เท่านั้น
อืม
มันมีมันมีเทคนิคอยู่
มันต้องมีวิธีขัดตัวใดมาเป็นตัวกลางให้
ครับ มันมีการคัดเลย
อืมมันแม่นว่ามันสิไปว่างอะว่างหกตัวแล้วก็แล้วไปยังคือเรียกสีไหมเห็นว่า
ครับ
มีสีแดงเป็นแดงตัวตัวหนึ่งอยู่เทิงตัวหนึ่งตัวอยู่ล่าง
ครับ
เออนะครับ มันบางไงไปนั่นเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม
อืม
อุ๊ย เขาเจ้าว่าหกตัวหนึ่งเป็นหยังสิบ่เข้า
เออหมายถึงว่าเลขมันมีสิบตัว
เฮ็ดลองเบิ่ง
มันมีมันมีที่มาที่เราต้องวางไว้
ติ
เลขมีสิบตัวคัดมาหกตัวมันบ่เขามันหูไปเขาจะว่ามันง่ายเข้าหมายเขาเจ้าน่ะอืมคนหามาจะเป็นแต่แต่ตำแหน่งเนาะหนึ่งต้องหาตำแหน่งก่อนได้อคันแรง
โอ้
แม่นครับ
เขาสิว่างตัวเงินตัวใด
เราสิวางตัวใดเป็นตัวหน้าตัวหลังจั่งซี้นะ
อ่า มันมีเทคนิคมีหลายอย่าง แล้วก็มีตัวใดมันเด่นตัวใดกำลังมันมาไอ้จับสถิติจับหยังมาเทียสิใดมาแต่ละตัวนะครับก็เอาชี้แจงจังหน่อยเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยลมเย็นดี
ครับ
พอได้เวลานะครับ
มันก็สิเป็นการจับคู่เราก็มันก็สิจับได้ง่ายขึ้น
อืมอ่ะ
โอ้หกตัวนี่ถือว่าวางยากอยู่เดะวาง วางให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันสิออก
ขนาดเขาเจ้าเฮ็ดประจำเนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดอันกำลังวัดมันเนี่ยเจ็ดแปดตัวเป็นพอเรียพอเรียนนำมันจากตัวเขาเจ้าเฮ็ด
ครับ
ก็เจ็ดตัวเป็นบ่เจ้าเบิ่งมัน
แม่นๆๆ
ที่พอเรียนไปเบิ่งกำลังวัดเขาเนี่ย
โอ้ เบิ่ง เบิ่งนำกันมื้อนั้น
ก็เลยว่าโอ้ยเขาเจ้าเจ็ดตัวเขาหกตัวหนึ่งนะ
ของเพิ่นเจ็ดตัวยังมีแค่ตัวเดียวบ่ได้พอคู่ซ้ำ
เด้
เออ
ของเขาเฮ็ดน่ะนะ
แม่น
พอเรียก็ไปสังเกตพอเรียก็เบิ่งอยู่เด้ว่าเพื่อนเขาเฮ็ดแบบใดก็บ่ได้ไปลอกดอก
ก็เบิ่ง เบิ่งสังเกตอยู่ว่าของเพิ่นเฮ็ดมาจักคู่จั่งซี้นะ
อ่า
เราสิพยายามให้มันน้อยน้อยนะครับ เราสิพยายามวางเลขบ่ให้มันกลับเดะ
อื
อันได้เวลาไป
ฮะแล้วก็ฟ้าไว้แล้วเนาะ
โอเค
อืม
มันจะได้สาม
วานนี้
คืออั่นเฮาสิวางอั่นบ่อยากให้เลขกลับแหม
เออ
บางคนสิบ่เข้าใจก็ได้
อยากให้มันออกตัวตรง
เฮ็ดให้มันออกได้อยู่บัดสิกลับหน้ากลับหลังจังซี้นะอันนี้สิวางบ่ให้กลับเดะ
หาว่าตำแหน่งถึง
ให้สังเกต
หาว่าตำแหน่งถึงเปอร์เซ็นต์กลับมันสิน้อย
ครับครับ
สมมติว่าพอลี่ไปเอาแปดไปข้างหลังสิก็เป็นตัวกลับสิว่าความหมาย
ครับครับ
ให้เขาว่างถึงชุดนามันมันก็สิสามารถออกมาตัวนี้สิบ่ได้กลับความหมายพอลี่เป็นจังซี่บ่
ครับครับ แม่นแม่นครับ
อืมนะครับ เอาเบิ่ง
ให้สังเกตเบิ่งเด้อว่าอั่นเลขของพญาลีเฮ็ดมาบ่ได้กลับเด้อครับ ช่วงนี้
บ่ค่อยได้กลับเนาะ
ครับครับ
มันมันมีรายละเอียดเยอะแยะเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
พี่น้องอาจจะ
เอาเบิ่งของวันที่11ครับ
พี่น้องหลายคนก็ว่าง่ายบ่ง่ายเด้อนะครับเอาไปตัวอย่าง
นี่คือจั่ง
ของวันที่สิบเอ็ดลาวพัฒนามีแปดเจ็ดศูนย์เด่นแปดกับสี่
นี่
โอ้ย
หกตัวแปดเจ็ดศูนย์
อันนี้แปดเจ็ดศูนย์สามสี่หนึ่งเด่นแปดกับสี่เบิ้ลสี่สี่ศูนย์ศูนย์แค่นี้เด้อค่ะ
นี่ตามนี้เด้อนะครับเขาจับเองเราเบิ่งนะครับสิจับแบบใดนะครับ
ครับนี่คือสิอยากอธิบายอยู่ว่า
อ่ะ
เฮาวางวางตัวบนนี่870จังซี่บ่ครับ870นี่สิบ่มาเป็นอันเลขอยู่ทางหลังครับสิเป็นเลขอยู่ข้างหน้าตลอด
อืม
ถ้ามันเป็นลายชายแยงถ้าสิเป็นลายชายแยงนี่คู่หน้านี่ก็คือ84นี่ก็สิบ่กลับ มันสิกลับแต่เฉพาะ
อืม
40
อ่าอ่าอ๋อเข้าใจแล้วเนาะ
มันสิกลับแต่เฉพาะ 40ครับครับ
แต่ว่าถ้าแย่งสิเนาะ ตัวแดงต้องเป็นตัวหลัก
ครับครับ
คือแปดสี่
ครับ
บัดตัวน้ำเงินเนี่ย
ครับมันสิ
ตัวน้ำเงินนี่เป็นหลักบัดเนี่ย
ครับ เพราะว่ามันมันสิลงมาจั่งซี้จั่งค่อยสิขึ้นจั่งซี้น่ะ
อ่า อ่า
มันก็เลยเป็นอันเป็นหลักอันของอัน
มันจะ มันจะมาแมนศูนย์สี่
ครับมันสิบ่
มันจะเป็นสี่ศูนย์
ครับคันแม่นทะแยง
อ่าเพราะ แท้งมันล็อกให้แล้ว
ครับ
นี่มันเหตุให้พี่น้องประหยัดลง
ครับ
แต่พี่น้องจะครับผมว่าเป็นหยัง
ถ้าสมมุติเขียนออกมามันก็ตัวแดงใส่ตัวแดงครับ
อ่าเอาลงเลยครับพอเลยนะครับเราต้องควบคุมนำนะครับ
คันเฮาให้
มันโชว์โดนมาได้
สมมุติว่าคู่คู่หลังจั่งซี้มันก็สิเป็นน้ำเงินกับแดงจั่งซี้
อ่าอ่าแต่ว่าตรงนั้นเป็นหลัก
ครับน้ำเงินเป็นหลัก
อ่า เออต้องเข้าใจเนาะ
ครับ
เพิ่นว่างหลายสัตว์นะครับว่าเป็นห้องชมว่างกันเหมือนเนี่ยเพิ่นว่างให้จนว่า
คือ คือเลขซุมื้อนี้สิบ่ให้มันกลับนะ
อืม
ออกแบบตรงสิ
ออกแบบตรงครับ
มันก็สิประหยัดรายจ่ายเนาะ
ประหยัดประหยัด
คันออกแบบตรง
มีบ่พอตัวนี้
บ่ได้ซื้อกลับ
เอามาพี่น้องเบิ่งเนี่ย
อันใด
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอันนี้รถผมว่าอยากให้เขาเห็นว่ามันตรงแบบใดนะ
นี่เลย เอานี่เลยบ่นี่
คือหกสองพอลี่มันตรงบ่นะความหมายผมมันนะ
โอ้
หกสองมันได้กลับบ่จั่งซี้
บ่เอาอยากให้เบิ่ง
เออ มันแม่นคือพอลี่ว่าบ่พี่น้องก็เห็นภาพนะความหมายผมที่พอลี่ว่าเออให้เขาของพอลี่เขาเนี่ยมันสิบ่กลับ
ว่ามันได้กลับบ่
หกสองคนมันเข่าตรงเนาะว่าได้กลับเนาะ
หกสองอันที่ว่าอันออกวันพุธพุธว่างหันไหม
อืม เล่าแหม่ เออ
โอ้คือหาตัว
เอาว่างหันเกลือมาโชว์อยู่
เดี๋ยวเข้า
เอายอดเรื่องอะไรพี่น้องยอดเรื่องของเงินวันเนาะบ่ได้บ่ได้เอามานำ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว
พุ่นว่ามันว่างอยู่ในบ้าน
อะไรในบาทเนาะเอาพี่น้องเขาเรียกจากกะละพี่น้องยอดเรื่องเอาอืม
ว่าไปเอามาเพิ่นเบิ่งโลดนะอยู่ใน
เพิ่งจะเตรียมมาให้ว่ามันเห็นอยู่ดิ
คันเห็นก็ไปเอามาตั่ว
เอาโจ้ตัวนี้ก่อนเลยพอดีเอาโจ้ชุดโจ้พอดีจำให้นะนะครับ
ชุดจับมันมาแล้วครับนี่
อืมมีตัวนั้นบ่พอมีตัวบ่วงใครจะบอก หรือบ่วง
คือ บ่บ่อยากวงให้ครับ
อืม
เพราะว่าสิวงอยู่ตอนออก
เออ
ว่ามันสิมีในนี้แล้วมันสิกลับบ่จั่งซี้นะ
เออนะครับ เอา
เดี๋ยวให้อั่นแม่บ้านเอามาให้เบิ่ง
เอาลองเกินเกินตัวมักด้วยพอลี่มักตัวใดตัวเด่นเนี่ย
ตัวเด่นที่มักนี่ครับ มีอยู่สองตัวแค่ไอ้84กับไอ้70ครับ
ไปเชียร์เจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
เอาตามนี้เด้อนะครับเจ็ดศูนย์พอดีไปจำให้เด้อนะครับ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นมักเจ็ดศูนย์กับแปดสี่
ครับครับ
อ่ะพี่น้องมักตัวเด่นตัวใดก็ลองพิจารณาเอาเนาะพอดีเนาะ
ครับผม
อืมอันนั้นนะครับแคปหน้าจอไว้อ่ะลงเลยครับพอดีนะครับ
จั่งซี้ล่ะมันอั่นเราคุมเฮ็ดบ่ให้มันเลขมันออกกลับหั้นนะ
อืมมานี่พอดีเจ้าของงวดว่าหันไม่เบิ่ง
ครับ
มันแม่นคือบ่ว่าบ่
มันแม่นคือว่าบ่อยู่ในนี้ก็สิมีอยู่ตั่ว
บ่เด้บ่แม่นบ่แม่นเพราะว่ามันเป็นเลขบ่ได้กลับเด้เขาต้องเอาตัว
นี่เด้มันเสียงเด้
บ่แม่นบ่แม่นมันบ่ถูกเอาโชว์ประกลับเขาต้องเบิ่งตัวนี้นี่
อืมนั่นนี่
ตัวพอดีจับไว้มันได้กลับบ่สินะความหมายเอามาโชว์
แม่นบ่นั่นล่ะ
อ๋อ
เห็นบ่
นี่เอาโชว์
อันคือกันนั่นนี่
กลับบ่
บ่แม่นบ่แม่นเอาลงเดี๋ยวให้เข้าใจ
ติ
อืมไป
อันนี้มันไปจับเองมันบ่แม่นเนาะอันนี้ความหมายว่า
โอ้จับเองจับเอง
อันนี้เขาจับไปเห็นเลยว่าบ่ได้กลับเดี๋ยวโชว์
ครับ
ได้กลับบ่
อัน
เออ
ซั่นเด้
นี้คือจั่งจับให้เห็นว่ามันบ่ได้กลับเด้อครับคือคือเฉลียง
นี่ นี่ให้มาเนี่ยบ่ได้กลับเลย เห็นบ่ครับ
มันนี่มันนี่เป็นแบบใดอั่นหมอรวย
เนี่ย
การเฉลียงสองตัว
นี่เฉลี่ยหกสองนี่สมว่าสมว่าราชแย่งเนาะศูนย์หกนี่ คือพอดีตั้งศูนย์หกเป็นตัวหลัก
เออ แต่ว่าบ่แม่น
ตัวแดงเป็นตัวหลัก
ครับ
บาทในชุดหลังมารวมเนี่ยมันจะเป็นตัวเหมือนเป็นหลักด้วยบาทเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นหกสอง
ครับ
ล็อกไปเลย
แม่น
เห็นป่ะครับบ่ได้กลับทั้งสองอันเห็นไหม
มันคันเฉลียงขึ้นนี่บ่บ่ได้กลับ
อ่า ครับ คือเอาน้องเป็นตัวตั้งตัวหลักสิบว่าไงรถ
ครับครับคันมันเฉลียง
ไอ้ตัวแดงเนี่ย เอาตัวศูนย์เป็นหลักสิบ
ถ้ามันสิเป็น92จั่งซี้มันสิบ่เป็น29ได้นะ
อ่าเอาลงไปเลยนะครับช่วยดูไปเลยเขาจะเข้าใจว่าเป็นของหมู่บ้าน
มันกลับบ่ล่ะวะ
อ๋อแม่นๆๆอันนี้เราโชว์ให้เบิ่งอันนั้น
เออ มันโดนถอดนะ ช่วยเบิ่งว่ามันเพิ่นจับให้มันบ่ได้กลับอีหลีอืมให้เฮาตัวจับเองเขาเจ้าก็บ่เห็นภาพดอกว่าเฮาเฮ็ดแบบใดเนี่ยเฮาชุดจับเฮารู้เลยว่าเออแม่นความเราเว้าตัวนี้เราจับให้เราบ่จับแบบกลับให้นะ
มันจะกลับบ่วะติ
ครับ
เราจับ62ตรงๆเลยเนาะเอาก็สิพอมองเห็นภาพแล้วพี่น้องนะครับเอาโชว์ข้างหนึงข้างสุดท้ายพอดีตัวนี้ นะครับ อ่านะครับเรื่องเอาแคปเอาเด้อนะครับ
ส่วนมากมันสิบ่กลับเด้อครับเด้อ
อืมนะครับ
แต่พ่อใหญ่ลีซื้อก็ซื้อบ่กลับคือกันนี่
ครับอ่าเดี๋ยวบอกเลยอธิบายทีหนึ่งเนาะแดงใช้แดงครับสามแปดศูนย์หนึ่งนะครับ แดงไรนอนแปดเจ็ดเออแปดศูนย์แดงไรนอนนะครับสามหนึ่งนะครับมันน้ำเงินรวมนะครับ จะเป็นชุดหลังเนาะ
ครับ
สี่หนึ่งนะครับเจ็ดศูนย์นะครับเป็นลักษณะนี้เนาะ
ครับ
คือน้ำเงินเป็นหลักนะครับ บัตรชุดนาได้ป่ะเนี่ยก็จะเป็นแปดเจ็ดเป็นหลักสามสี่เป็นหลักเนาะ
ครับ
ถ้าแยกก็จะแปดสี่สี่ศูนย์นะครับ
ครับ
บัตรพอแบบไล่ความเนาะสามเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าเข้าใจแล้วนะครับเนาะอ่าให้โชคให้มาน้ำพอลี่ได้อนะครับขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง FC วันนี้วุ่นวายจะหน่อยเพราะว่า มันแก้ปัญหาเนาะ
แก้ปัญหา
ค่ะ
เว้าคุยให้เข้าใจกัน
แก้ แก้ปัญหาเพิ่นบ่เข้าใจนะ
ค่ะ
ครับชมชมกันมันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ